สวัสดีครับ รอบเย็นครับวันนี้ จะถ่ายให้ดูบรรยากาศเย็นๆวันนี้เราจะไปชลบุรีครับ เพื่อไปรับพนักงานออกครับ เย็นนี้นะครับ เย็นนี้ให้ดูบรรยากาศ พาดูบรรยากาศเย็นๆนะครับ เย็นๆเราจะไปชลบุรีครับ ตีด่วนยาวไปชลบุรีแล้วนะครับ เราไปรับพนักงานออกอย่างเดียวครับ เพราะเย็นนี้ไม่มีพนักงานเข้าครับ พนักงานเปลี่ยนกะครับ เปลี่ยนกะ มีแต่พนักงานออกอย่างเดียวครับ เรากำลังจะไปชลบุรีครับ มีช่วงนี้เย็นๆครับ เจ้าที่สัญญาณมา ต่อสัญญาณครับ เพราะเมื่อเช้านี่การไฟฟ้ามาขยับเสาไฟนะ มาเปลี่ยน สายไฟใหม่ <coughs> เปลี่ยนไว้มาขยับใหม่นะ กำลังจะย้ายเสาไฟนะครับ แต่ตอนนี้เจ้าที่สัญญาณก็มาลงพื้นที่ มันมีบางเส้นที่มันขาด นี่ถนนสัมภวุฒินะครับถนนสัมภวุฒิ นี่ก็เริ่มรื้อนะครับนี่ แชมป์คนงานนี่ก็เริ่มรื้อนะตอนนี้น่าจะเสร็จแล้ว น่าจะคืนพื้นที่แล้วนะครับ ถ่ายบรรยากาศเย็นๆนะครับวันอาทิตย์นะครับ เย็นๆวันอาทิตย์ที่19นะครับช่วงเย็นนะครับบรรยากาศถนนหนทาง คนกำลังเดินทางกลับนะครับหลังจากไปเที่ยวไปทำบุญกันมานะครับ เรายังมีงานค้างจากเมื่อเช้านะครับ เราจะไปเคลียร์งานของเราให้จบก่อนนะครับ ตอนนี้6 โมงตรงครับ เราขับรถประมาณ 40-50 นาทีนะครับ รับพนักงานออก2 ทุ่มนะครับ รถโดยสารยังวิ่งอยู่นะครับเนี่ย ท่าน้ำบางนากับ แยกบางนานะครับ เป็นรถที่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวฝั่งโน้นฝั่งบางน้ำผึ้งนะครับ ยังมีรถวิ่งอยู่นะครับยังให้บริการอยู่ ส่วนมากจะวิ่งเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับแล้ววันจันทร์เช้าที่เย็นเช้านะครับ นี่ ยังวิ่งอยู่นะครับยังวิ่งให้บริการอยู่จะไปจอดตรงแยกบางนาพอดี รถสองแถวแดงครับ น่าจะยังมีคันเดียวนี่แหละครับ ที่วิ่งอยู่ ส่วนสายสำโรงที่ไปสำโรงไม่มีนะครับ รถสองแถวที่ไปสำโรงจากนี่ไม่มีแล้วนะครับ ว่าผู้โดยสารน้อยผู้โดยสาร ขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างกันหมดครับ สำโรงก็เลยไม่มีนะครับ ไม่มีผู้โดยสารขึ้นนะครับ ทุกวันนี้มอเตอร์ไซค์มันสะดวกสบายกว่าครับ ผู้โดยสารน้อยแต่แยกบางนานี่ ผู้โดยสารยังเยอะอยู่นะครับรถก็เลยยังพอสู้ได้อยู่ ถึงแยกบางนาแล้วนะครับจะถึงแยกบางนาแล้วครับ ถ้ารถไม่ติดใช้เวลาไม่เกิน5 นาทีนะครับ แต่ถ้าช่วงวันธรรมดามีครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะ แต่ถ้าวันจันทร์จะโล่งหน่อย วันจันทร์จะโล่งหน่อยวันจันทร์วันอังคารแต่ก็แล้วแต่จังหวะครับถ้าวันไหนมีฝนด้วย มีอุบัติเหตุขึ้นมามันก็ติดและติดยาวเลยครับ เพราะรถเราวิ่งทางตรงครับ เราจะออกซ้ายครับ เมื่อเราจะเข้าซ้ายเพื่อจะไป ขึ้นเนี่ย เพราะถ้ารอไฟแดงก็รอประมาณ 2-3 นาทีนะครับ เพราะไฟแดงตัวนี้มัน199นะครับ วินาทีก็3 นาที3 นาทีนิดๆนะ ตอนนี้ยังเป็น100เลยนะ ร้อยนี้ก็นาทีกว่า ถ้าเราขึ้น สะพานข้ามมันเป็นสะพานข้ามแยกนะ ก็ประมาณ นาทีไม่ถึงนาทีครับ 20-30 วินะ แต่บางทีรถใหญ่นี่ขึ้นไม่ได้ครับรถใหญ่ รถบัสไอ้รถ พ่วงเนี่ยบางทีรถไม่ไหวเป็นรถเก่า รถ NGV เขาก็ไม่ขึ้นกันนะ รถไม่ไหว ถ้ารถน้ำมันนะขึ้นไหว บางทีก็เขียวเลยครับบางทีอยู่ดีก็เขียวเลย เมื่อกี้ยัง100 กว่าเลย อันนี้เขียวแล้วครับ ถ้ารถใหญ่เป็นรถน้ำมันนี่ขึ้นไหว ถ้ารถ NGV ส่วนมากจะไม่ค่อยขึ้นกันนะครับเพราะมันขึ้นไม่ไหว รถน้ำมันนี่ก็ อืดเหมือนกันนะครับเนี่ย วันนี้ทางมันชันครับ ทางมันชันมาก รถน้ำมันก็อื้อๆแล้วครับ ยิ่งรถแก๊สไม่ต้องพูดถึงแล้ว รถแก๊สมันถึงไม่ยอมขึ้นกันมาตอนนี้มันชัน เนี่ย ห้าง ที่ใหญ่ที่สุดแถวบางนากำลังจะเกิดขึ้นแล้วเนี่ย น่าจะไม่นานครับ น่าจะเดอะเทอร์มินอลนะครับเนี่ยน่าจะชื่อเทอร์มินอลมั้ง อันนี้ไบเทคบางนาฝั่งนี้ ไบเทคบุรีเปลี่ยนชื่อเป็นไบเทคบุรีแล้ว ไบเทค ห้างที่ใหญ่ที่สุดย่านบางนาครับ น่าจะเป็นรองแค่เมกะบางนาตอนนู้นเมกะบางนา อยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้า ไม่ถึง100 เมตรนะ เราเข้ามาบางนาตราดแล้วนะครับ ขอชมบรรยากาศอีกสัก1 นาทีนึงครับ ที่จะถ่ายให้ดูอีกทีตอนใกล้จะถึงชลบุรีนะครับ เอาบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างครับ ตอนนี้6 โมงแล้วครับ ขับรถไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปให้ดูบรรยากาศอีกทีตอนใกล้ถึงชลบุรีนะครับ วันนี้ถือว่าอากาศพอใช้ได้นะครับ ไม่หนาวเกินไปไม่เย็นเกินไปไม่ร้อนเกินไปนะ แต่ฝุ่น PM เนี่ยขึ้นทุกพื้นที่เลยนะครับ เราถึงเซ็นทรัลแล้วนะครับ ทางด่วนเราขึ้นเราวิ่งข้างล่างไปนะ วิ่งข้างล่างยาวๆไปเลยวันอาทิตย์น่าจะโล่งอยู่นะครับ ครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะครับ จะพยายามอัปเดตให้ดูด้วยนะครับสวัสดีโชคดีครับ